มันเริ่มต้นเหมือนเรื่องราวในนิยายรักท่ามกลางย่านชานเมือง อันเงียบสงบของจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียอาเมน เพรซิดิโอชายวัย 38 ปีช่างซ่อมรถที่เป็นที่รู้จักในด้านความซื่อสัตย์และความขยันขันแข็งได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ต่อมาได้กลายเป็นภรรยาของเขาเลยาอาเมนเพื่อนบ้านต่างบรรยายถึงเธอว่าเป็นคนอ่อนโยนเคร่งศาสนาและทุ่มเทให้กับครอบครัว เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในอู่ซ่อมรถและเวลาที่เหลืออยู่กับเลยาและริสกี้ลูกชายวัย 8 ขวบของพวกเขาสำหรับทุกคนที่อยู่รอบข้างอาเมนและเลยาคือภาพของคู่รักที่มีความสุขและมั่นคง พวกเขาอยู่ด้วยกันมาเกือบ10 ปีความสัมพันธ์ของพวกเขาดูเหมือนจะมั่นคงท่ามกลางปัญหาการเงินและอุปสรรคส่วนตัว บ้านของพวกเขาแม้จะเรียบง่ายแต่ก็อบอุ่นและดูแลเป็นอย่างดีเพื่อนบ้านมักเห็นอาเมนกลับมาบ้านพร้อมกับของฝากเล็กๆน้อยๆอาหารเสื้อผ้าแม้แต่ดอกไม้เขาไม่เคยขึ้นเสียงไม่เคยออกนอกลู่นอกทางเขารักเลยาด้วยทุกสิ่งที่เขามีเลยาเองก็ถูกมองว่าเป็นภรรยาและแม่ที่ทุ่มเทเป็นมิตรกับเพื่อนบ้านแต่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครเธอชอบอยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่ ด้วยผมยาวท่าทางสง่างามและน้ำเสียงอ่อนโยน ทำให้เธอเป็นผู้หญิงที่หลายคนชื่นชมเธอเงียบขรึมสุภาพ และมักจะอยู่กับริสกี้ตลอดเวลาแม้ว่าบางคนในละแวกบ้านจะกระซิบถึงอดีตที่ลึกลับของเธอว่าเธอไม่มีญาติพี่น้องที่รู้จัก และไม่เคยพูดถึงวัยเด็กแต่ทั้งหมดนั้นก็ถูกมองว่าเป็นเพียงข่าวลือไร้พิษภัย คู่รักคู่นี้แทบไม่เคยทะเลาะกันและริสกี้ก็ดูมีความสุขสุขภาพดีและได้รับความรักอย่างเต็มที่ภายนอกแล้วชีวิตของพวกเขาเป็นชีวิตที่หลายคนอิจฉาแต่ภายใต้ภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างไว้อย่างดีนั้นกลับมีความลับที่น่าตกใจซ่อนอยู่ซึ่งนำไปสู่จุดจบที่โหดร้าย ปลายเดือนมีนาคม 2025 เหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวได้เขย่าขวัญชุมชนเล็กๆแห่งนั้น อาเมนถูกพบเสียชีวิตในบ้านของเขาบาดแผลถูกแทงที่หน้าอกเลือดกระจายเต็มพื้นกระเบื้องสีขาวส่วนเลยาหายตัวไปและริสกี้ลูกชายของพวกเขาถูกพบอยู่ในห้องนอนในสภาพหวาดกลัวถูกขังอยู่ข้างใน ข่าวนี้แพร่สะพัดอย่างรวดเร็วสามีถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมภรรยาหายตัวอย่างไร้ร่องรอยและลูกชายต้องเผชิญกับความโกลาหลตอนแรกเพื่อนบ้านและตำรวจคาดว่าเป็นการปล้นที่ผิดพลาดแต่ไม่มีร่องรอยการงัดแงะทีวีและของมีค่าอื่นๆไม่ได้ถูกแตะต้องกระเป๋าสตางค์ของอาเมนยังอยู่ในกระเป๋า เมื่อนักสืบเริ่มสืบสวนคดีนี้อย่างลึกซึ้งพวกเขาพบความไม่สอดคล้องกันในเอกสารประจำตัวของเลยาหมายเลขประจำตัวประชาชนปลอมประวัติการรักษาพยาบาลหายไปไม่สามารถติดตามญาติพี่น้องได้ ทีละเล็กทีละน้อยอดีตของเธอเริ่มถูกเปิดเผยแสดงให้เห็นถึงประวัติที่ซับซ้อนที่ไม่มีใครรู้โดยเฉพาะอาเมน เอง สิ่งที่เริ่มต้นจากคดีความรุนแรงในครอบครัวได้กลายเป็นปริศนาที่ซับซ้อนเกี่ยวกับการทรยศตัวตนที่แฝงเร้นและความลับที่ถูกปกปิดมานานกว่า 10 ปี ในวิดีโอนี้เราจะถอดรหัสเหตุการณ์ที่นำไปสู่การฆาตกรรมของอาเมนวิเคราะห์การสืบสวนที่เปิดโปงความจริงสุดช็อก และสะท้อนให้เห็นว่าความรักความเชื่อใจและคำโกหกได้ปะทะกันจนเกิด โศกนาฏกรรม มันเริ่มต้นขึ้นในเย็นวันพฤหัสบดีที่ฝนตกหนักปลายเดือนมีนาคม 2025 ถนนในย่านจาการ์ตาตะวันออกดูเงียบสงบเป็นพิเศษครอบครัวส่วนใหญ่อยู่แต่ในบ้าน เนื่องจากฝนตกหนักและเสียงฟ้าร้องเป็นระยะ เวลาประมาณ 1:15 น.เพื่อนบ้านคนหนึ่งชื่อมิสซิสรัตนาสังเกตเห็นบางสิ่งที่ผิดปกติ โรงรถของอาเมนที่ปกติจะปิดตรงเวลา 6 โมงเย็นยังคงเปิดอยู่ไฟถูกปิดสนิท และรถจักรยานยนต์ของเขาที่ปกติจะจอดไว้ข้างในก่อนพระอาทิตย์ตกกลับถูกทิ้งไว้นอกบ้านท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย ฉันคิดว่าเขาอาจจะรีบหรืออาจลืม มิสซิสรัตนาบอกกับเจ้าหน้าที่สอบสวนในภายหลัง แต่ฉันไม่เห็นเลยาและไฟในบ้านก็ดับสนิทมันแปลกมาก เช้าวันต่อมาอาเมนไม่ได้เปิดอู่ซ่อมรถลูกค้าที่มานำรถมาซ่อมพบว่าประตูถูกล็อกข้อความและการโทรถึงอาเมนก็ไม่มีการตอบกลับโทรศัพท์ของเลยาก็ปิดเครื่องเช่นกัน ด้วยความกังวลเพื่อนบ้านคนหนึ่งชื่อปักดาโดซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของอาเมนตัดสินใจไปตรวจดูที่บ้าน เขาเคาะประตูหลายครั้งแต่ไม่มีการตอบกลับนั่นคือช่วงเวลาที่เขาสังเกตเห็นรอยเลือดแห้งเล็กๆทอดยาวจากประตูหน้าบ้านไปถึงขอบระเบียง ด้วยความรู้สึกไม่สบายใจดาโดจึงโทรเรียกเจ้าหน้าที่อาทีและตำรวจในพื้นที่เจ้าหน้าที่มาถึงภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมงและตัดสินใจพังประตูเข้าไป สิ่งที่พวกเขาพบน่าสะพรึงกลัวอาเมนนอนอยู่บนพื้นห้องครัวในแอ่งเลือดร่างกายเย็นเฉียบ และไร้ชีวิตมีบาดแผลถูกแทงหลายแห่งที่หน้าอกและท้อง มีดทำครัวซึ่งคาดว่าเป็นอาวุธสังหารถูกพบตกอยู่บนพื้นใกล้ๆโดยมีรอยเช็ดคราบเลือดบางส่วน เลยาหายตัวไปส่วนริสกี้ลูกชายของพวกเขาถูกพบขังอยู่ในห้องนอนร้องไห้และมีท่าทีหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด เขาถูกขังอยู่ในนั้นตลอดทั้งคืนเพียงลำพังและ หวาดผวา จากรายงานการสอบสวนเบื้องต้นของตำรวจบ้านไม่มีร่องรอยการงัดแงะไม่มีหลักฐานการโจรกรรมหน้าต่างไม่แตกของมีค่าไม่ได้หายไปโทรทัศน์แล็ปท็อปและกระเป๋าสตางค์ยังคงอยู่ครบถ้วน นี่คือการกระทำที่เจาะจงเป้าหมายแต่ใครกันที่ต้องการให้เขาตาย นักสืบเริ่มสอบปากคำเพื่อนบ้านและตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากบ้านใกล้เคียง กล้องบางตัวจับภาพเลยาขณะออกจากบ้านเพียงลำพังในเย็นวันนั้นสวมเสื้อฮู้ดสีดำขนาดใหญ่ และถือกระเป๋าใบหนึ่งเธอดูสงบนิ่งจนเกินไปสำหรับคนที่เพิ่งสูญเสียสามีจากการถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม ริสกี้ซึ่งยังคงอยู่ในอาการช็อกสามารถบอกกับเจ้าหน้าที่ได้เพียงไม่กี่คำผมได้ยินเสียงตะโกนเขาพูดเสียงแผ่วเบาผมได้ยินพ่อร้อง เขากระซิบจากนั้นแม่ก็ล็อกประตูผมโทรหาเธอ แต่เธอไม่ตอบ ชุมชนตะลึงงานอาเมนเป็นคนที่ทุกคนรักใคร่เงียบขรึมขยันทำงานเป็นคนที่ช่วยซ่อมรถให้เพื่อนบ้านโดยไม่คิดเงิน มันเป็นไปได้อย่างไรในครอบครัวที่ดูเหมือนปกติและอบอุ่นเช่นนี้ ยิ่งนักสืบสืบค้นลึกลงไปในชีวิตของทั้งคู่คำถามยิ่งเพิ่มมากขึ้น เลยาคือใครกันแน่ทำไมเธอถึงหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยอะไรที่นำไปสู่ความรุนแรงที่ฆ่าชีวิตของอาเมนและที่สำคัญที่สุดความลับอะไรที่ถูกซ่อนเร้นในบ้านหลังนั้นมานานหลายปี สิ่งที่เริ่มต้นจากเย็นวันพฤหัสบดีธรรมดาได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของปริศนาที่น่าหวาดกลัวเรื่องราวที่ไม่เพียงแต่เขย่าขวัญย่านนั้นแต่ยังสั่นสะเทือนไปทั้งประเทศ คืนที่เกิดเหตุฆาตกรรมดูเหมือนจะเป็นคืนที่แสนปกติอย่างน้อยก็ภายนอกอาเมนปิดอู่ซ่อมรถเร็วกว่าปกติประมาณ 5:30 นและเดินกลับบ้านท่ามกลางสายฝนโดยถือถุงพลาสติกใบเล็กที่มีอาหารสำเร็จรูปอยู่ข้างในมันเป็นสิ่งที่เขามักจะทำเป็นประจำเมื่อเลยาไม่อยากทำอาหาร ใบเสร็จที่พบในถุงนั้นช่วยยืนยันช่วงเวลาที่เขากลับถึงบ้านให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างอาเมนกับเลยาหลังประตูที่ปิดสนิทในคืนนั้นยังคงไม่ชัดเจนทั้งหมด แต่หลักฐานบางส่วนและคำให้การที่จำกัดของริสกี้ช่วยให้นักสืบสามารถปะติดปะต่อช่วงเวลาสุดท้าย ได้ ตามคำให้การของริสกี้ทุกอย่างดูปกติดีจนถึงประมาณ1 ทุ่มเขากำลังดูการ์ตูนในห้องนั่งเล่นตอนที่เขาได้ยินพ่อแม่คุยกันในครัว น้ำเสียงของพวกเขาไม่ดุดันในตอนแรกเพียงแค่หนักแน่นเหมือนกับว่ามีการถกเถียงเล็กน้อยแต่แล้วบางอย่างก็เปลี่ยนไป อาเมนขึ้นเสียงจากนั้นก็ได้ยินเสียงเก้าอี้ล้มกระแทกพื้นตามด้วยเสียงกรีดร้อง เสียงของเขาเอง ริสกี้รีบวิ่งไปที่ห้องครัวแต่ประตูถูกปิดลงทันทีไม่กี่วินาทีต่อมาเขาก็ได้ยินเสียงล็อกประตูดังขึ้น เขาทุบประตูพร้อมตะโกนแม่เปิดประตูแต่ไม่มีการตอบกลับ ในห้องครัวที่เกิดเหตุเล่าเรื่องราวของความรุนแรงและการทรยศหักหลังเลือดกระเซ็นไปทั่วผนังและพื้นอาเมนถูกแทงหลายครั้งและมีร่องรอยการต่อสู้ ถ้วยแตกกระเบื้องร้าวและรอยช้ำบนแขนของเขาบ่งบอกว่าเขาต่อสู้กลับก่อนที่จะ พ่ายแพ้ อาวุธสังหารมีดทำครัวถูกพบตกอยู่ที่พื้นโดยมีรอยนิ้วมือบางส่วนการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันว่ารอยนิ้วมือเหล่านั้นเป็นของเลยา การโจมตีครั้งนี้เป็นการกระทำที่ตรงจุดและเป็นการส่วนตัวตำรวจสันนิษฐานว่าเกิดจากความโกรธแค้นหรือความกลัวที่จะถูกเปิดโปง อะไรคือสิ่งที่กระตุ้นให้เลยาลงมือในคืนนั้น จากข้อความที่กู้คืนจากโทรศัพท์ของอาเมนเพียงไม่กี่วันก่อนเกิดเหตุ ฆาตกรรมอาเมนได้เผชิญหน้ากับเลยาเกี่ยวกับความไม่ตรงกันในเอกสารทางกฎหมายของเธอ การสนทนากับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเปิดเผยว่าเลขประจำตัวประชาชนของเธอไม่ตรงกับข้อมูลการรักษาพยาบาลใด ฮ่าฮ่า อาเมนเริ่มสงสัยว่าเลยาอาจโกหกเรื่องบางอย่างที่ใหญ่โตมากแต่เขายังไม่บอกใครแม้แต่เพื่อนสนิทของเขาเอง นักสืบเชื่อว่าอาเมนได้เผชิญหน้ากับเลยาอีกครั้งในคืนนั้น อาจจะเรียกร้องความจริงหรือขู่ที่จะไปแจ้งความ การเผชิญหน้าทวีความรุนแรงและในช่วงเวลาแห่งความตื่นตระหนกหรือโกรธเกรี้ยวเลยาจึงคว้ามีดขึ้นมา สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้น่าขนลุกยิ่งขึ้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการฆาตกรรม แทนที่จะเรียกขอความช่วยเหลือเลยาล้างมือของเธอเปลี่ยนเสื้อผ้าเก็บกระเป๋าใบเล็ก และเดินออกไปท่ามกลางสายฝน ภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นว่าเธอเดินออกจากบ้านอย่างสงบไม่ได้วิ่งหนีไม่ได้ตื่นตระหนกพฤติกรรมของเธอบ่งบอกถึงการวางแผนล่วงหน้าหรืออย่างน้อยก็การแยกตัวทางอารมณ์ ขณะเดียวกันริสกี้ตัวน้อยถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวในบ้านถูกขังอยู่ในห้องของเขาหลายชั่วโมงผ่านไปก่อนที่เขาจะผล็อยหลับไปเขาไม่รู้เลยว่าพ่อของเขานอนเสียชีวิตอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตรและแม่ของเขาได้หายตัวไปในค่ำคืนนั้น เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงในเช้าวันรุ่งขึ้นภาพที่เห็นนั้น น่าสยดสยองและแรงจูงใจของการฆาตกรรมยังคงเป็นปริศนา อะไรที่ผลักดันให้ผู้หญิงคนหนึ่งสังหารชายที่รักเธอมานานถึง10 ปีการฆาตกรรมครั้งนี้ไม่ใช่แค่โหดร้ายแต่มันเป็นเรื่องส่วนตัวอย่างลึกซึ้ง และเมื่อการสืบสวนดำเนินต่อไป ความจริงอันน่าตกใจเกี่ยวกับอดีตของเลยาก็เริ่มถูกเปิดเผยออกมา เมื่อข่าวการฆาตกรรมแพร่สะพัดออกไปตำรวจได้เปิดการสอบสวนอย่างเต็มรูปแบบในการเสียชีวิตของอาเมนซานโตโซร่างของเขาถูกส่งไปชันสูตรพลิกศพขณะที่ภรรยาของเขาเลยามารีนากลายเป็นผู้ต้องสงสัยหลัก แต่เลยาหายตัวไปไร้ร่องรอยไม่มีญาติคนใดติดต่อกับเธอได้โทรศัพท์ของเธอยังคงปิดเครื่องและโซเชียลมีเดียของเธอถูกลบข้อมูลทั้งหมด มันดูราวกับว่าเธอได้วางแผนที่จะหายตัวไป ขั้นตอนแรกของนักสืบคือการขุดค้นหาตัวตนของเลยาในตอนแรกเธอดูเหมือน จะเป็นแม่บ้านธรรมดาเป็นมิตรพูดจาอ่อนหวานและเป็นที่รักของเพื่อนบ้าน แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เริ่มตรวจสอบประวัติของเธอสัญญาณอันตรายก็เริ่มปรากฏขึ้น ใบทะเบียนสมรสของเธอแสดงให้เห็นว่าชื่อของเธอคือเลียมมารีนาแต่ใบสูติบัตรของเธอหายไป บัตรประชาชนของเธอดูเหมือนจะถูกต้องตามกฎหมายแต่เมื่อเจ้าหน้าที่ติดต่อกับสำนักงานทะเบียนราษฎร์นักสืบก็พบสิ่งที่แปลกประหลาด หมายเลขประจำตัวประชาชนที่เธอใช้นั้นเป็นของคนอื่นผู้หญิงคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปเมื่อ12 ปีก่อน นักสืบบายูหัวหน้าชุดสืบสวนอธิบายถึงช่วงเวลานั้นว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าขนลุกพวกเราตระหนักได้ว่านี่ไม่ใช่แค่การทะเลาะวิวาทในครอบครัวที่ผิดพลาดเขากล่าวแต่นี่คือคดีของการปลอมแปลงตัวตนและอาจจะมีอะไรมากกว่านั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สัมภาษณ์เพื่อนบ้านเพื่อนสนิทและเพื่อนร่วมงานของทั้งอาเมนและเลยา ในขณะที่คนส่วนใหญ่บอกว่าเขาทั้งสองเป็นคู่รักที่มีความสุขหนึ่งในเพื่อนสนิทของอาเมนที่ชื่อบุตตี้ได้เปิดเผยข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ประมาณ2 สัปดาห์ก่อนการฆาตกรรมอาเมนมาที่บ้านของฉันเขาดูสับสนราวกับว่ามีบางอย่างรบกวนจิตใจเขาอย่างมากบุตตี้เล่า เขาบอกกับฉันว่าเขาพบเอกสารแปลกๆซ่อนอยู่ในลิ้นชักจดหมายเก่าๆบันทึกทางการแพทย์และรูปถ่ายของเลยาที่ดูแตกต่างไปจากเดิมมาก เขาไม่ได้พูดออกมาตรงๆแต่ฉันคิดว่าเขาเริ่มสงสัยว่าเลยาอาจจะไม่ใช่คนที่เธอบอกว่าเธอเป็น ทีมพิสูจน์หลักฐานได้ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุอย่างละเอียดการวิเคราะห์รอยเลือดยืนยันว่าอาเมนถูกโจมตีจากด้านหน้าหมายความว่าเขาเห็นมันกำลังเกิดขึ้น เขาพยายามต่อสู้กลับแต่ไม่มีร่องรอยการป้องกันตัวบนข้าวของของเลยาซึ่งบ่งบอกว่าเธอโจมตีอย่างรวดเร็วและแม่นยำเสื้อผ้าของเธอและมีดต่างมี DNA และรอยนิ้วมือของเธอทำให้ยากที่จะโต้แย้งว่าเป็นการป้องกันตัว เจ้าหน้าที่ตำรวจยังได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในอาคารใกล้เคียง หลักฐานสำคัญที่สุดมาจากร้านค้าเพียง2ช่วงตึกจากที่เกิดเหตุ มันจับภาพเลยาเดินอย่างรวดเร็วท่ามกลางสายฝนสวมเสื้อฮู้ดสีดำและถือกระเป๋าใบใหญ่สีหน้าของเธอไร้ความรู้สึก และเธอไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง เธอไปไหนนั่นคือจุดเริ่มต้นของการสืบสวนในขั้นต่อไป ชื่อของเธอไม่ปรากฏในรายชื่อผู้โดยสารของสายการบินในประเทศ หรือรถไฟขบวนใดๆตำรวจสงสัยว่าเธออาจจะซ่อนตัวอยู่ภายใต้ตัวตนใหม่อีกครั้งพวกเขาได้ส่งภาพของเธอไปยังด่านตรวจคนเข้าเมืองทั่วประเทศและออกหมายเตือนทั่วประเทศ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้ไปเยี่ยมโรงพยาบาลที่เลยาเคยอ้างว่าให้กำเนิดริสกี้ที่นั่นแต่เมื่อพวกเขาตรวจสอบข้อมูลไม่พบการคลอดบุตรภายใต้ชื่อของเธอเลย ในความเป็นจริงไม่มีร่องรอยของการตั้งครรภ์หรือการเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลใดๆที่ลงทะเบียนกับเลขบัตรประชาชนของเธอ การค้นหาประวัติทางการแพทย์ที่ลึกลงไปทำให้นักสืบพบสิ่งที่ไม่คาดคิด เลียมมารีนาเคยลงทะเบียนภายใต้ชื่อริโอดารินเกิดเมื่อปี 1986 และเป็นเพศชาย ทั้งคดีได้เปลี่ยนทิศทางไปโดยสิ้นเชิงเราไม่ได้กำลังตามหาฆาตกรเพียงอย่างเดียว นักสืบบายูกล่าว เรากำลังเปิดเผยเครือข่ายของการโกหกที่ยาวนานกว่า 10 ปี เพื่อนและครอบครัวต่างตกตะลึง ริสกี้ถูกยืนยันว่าเป็นเด็กที่ถูกรับเลี้ยงแต่ไม่มีเอกสารการรับเลี้ยงอย่างเป็นทางการใดๆที่ถูกพบ อาเมนอาจจะไม่เคยรู้เลยว่าภรรยาของเขาเคยเป็นเพศชายมาก่อนหรือบางทีเขาเพิ่งค้นพบเรื่องนี้ไม่นานก่อนการฆาตกรรม เมื่อภาพรวมของเรื่องราวเริ่มชัดเจนขึ้นเจ้าหน้าที่จึงรู้ว่าเลยาคือใครจริง ฮ่าฮ่า แต่เธออยู่ที่ไหน การค้นหาถูกเร่งรัดขึ้นและในที่สุดเบาะแสที่ไม่ระบุตัวตนก็นำพวกเขาไปยังขอบป่าทางชานเมืองบันดุงที่นั่นพวกเขาพบบางสิ่งที่เลยาทิ้งไว้เบื้องหลัง จุดเปลี่ยนสำคัญของการสืบสวนเกิดขึ้น1 สัปดาห์หลังการฆาตกรรมเมื่อมีสายปริศนาโทรเข้ามายังสถานีตำรวจบันดุง ชายคนหนึ่งอ้างว่าเขาเห็นผู้หญิงที่ตรงกับลักษณะของเลียมมารีนาขึ้นรถมินิบัสสาธารณะที่มุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านห่างไกลใกล้กับป่าทางใต้ของกาเรต ผู้โทรไม่เปิดเผยชื่อของเขาแต่บอกว่าเธอสวมเสื้อฮู้ดสีดำเดินกระโผลกกระเพลกเล็กน้อยและคอยหันมองข้างหลังอยู่ตลอดเวลา นักสืบรีบส่งทีมไปยังพื้นที่นั้นทันทีพร้อมประสานงานกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น หลังจากค้นหานาน2 วันผ่านเส้นทางลึกในป่าและตรวจสอบบ้านเช่าและกระท่อมทุกแห่ง ในพื้นที่พวกเขาพบบ้านร้างเล็กๆซ่อนอยู่ที่ขอบสวนยางพารา ภายในพวกเขาพบเสื้อผ้าที่ถูกทิ้งไว้บัตรประชาชนที่ถูกเผาและขวดยากล่อมประสาทที่เหลืออยู่ครึ่งขวด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหน้ากระดาษสมุดฉีกที่ซ่อนอยู่ใต้พรมเช็ดเท้า มันเป็นลายมือเขียนด้วยมือและดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของจดหมายส่วนตัว เนื้อหาบนกระดาษนั้นทำให้นักสืบตกตะลึง ฉันไม่เคยต้องการทำร้ายใครฉันแค่ต้องการได้รับความรัก ฉันซ่อนความจริงของฉันไว้เพราะฉันกลัว กลัวว่าถ้าอาเมนรู้ว่าฉันเป็นใครจริงๆเขาจะหยุดรักฉัน ฉันคิดว่าฉันจะสามารถเป็นคนที่เพียงพอได้ จดหมายนั้นแสดงถึงความรู้สึกผิดแต่มันยังยืนยันสิ่งที่นักสืบเริ่มเชื่อแล้ว เลยาได้ซ่อนตัวตนที่แท้จริงของเธอจากสามีมาตลอด10 ปีของการแต่งงาน และตอนนี้ความลับนั้นได้นำไปสู่การฆาตกรรม การสืบสวนต่อมาเปิดเผยว่าเลยาหรือริโอดารินเคยเข้ารับการผ่าตัดยืนยันเพศในต่างประเทศ โดยใช้เอกสารปลอมแปลงจากนั้นกลับมาอินโดนีเซียภายใต้ตัวตนใหม่ การเปลี่ยนแปลงเพศของเธอถูกเก็บเป็นความลับอย่างสมบูรณ์ไม่มีเพื่อนสนิทหรือครอบครัวคนใดรู้เรื่องนี้ จากข้อมูลการเข้าเมืองเธอได้เดินทางเข้าประเทศผ่านแบมโดยใช้หนังสือเดินทางต่างประเทศที่มีชื่อใหม่ การค้นพบครั้งนี้กระตุ้นให้เกิดการถกเถียงในสังคมอย่างกว้างขวางบางคนแสดงความเห็นใจชี้ให้เห็นถึงอันตรายที่คนข้ามเพศต้องเผชิญในสังคมที่อนุรักษ์นิยมขณะที่บางคนมุ่งเน้นไปที่การหลอกลวงและการฆาตกรรมแต่ความจริงยังคงอยู่เลยาได้ก่ออาชญากรรมการปลอมแปลงตัวตนอาจจะรวมถึงการรับเลี้ยงบุตรโดยผิดกฎหมายและที่ร้ายแรงที่สุดเธอได้สังหารสามีของเธอ สำหรับครอบครัวของอาเมนการเปิดเผยครั้งนี้เป็นเรื่องที่สะเทือนใจอย่างยิ่ง วินดาน้องสาวของอาเมนให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเราไม่สนใจหรอกว่าเธอเคยเป็นใคร สิ่งที่สำคัญคือเธอโกหกพี่ชายของฉันสร้างชีวิตบนความหลอกลวงแล้ว ฆ่าเขาเมื่อเขารู้ความจริงนั่นไม่ใช่ความรักแต่มันคือการหักหลัง ตำรวจยังยืนยันว่าริสกี้ลูกชายของทั้งคู่ไม่ใช่ลูกทางสายเลือดของพ่อแม่ทั้งสอง เขาถูกนำมาเลี้ยงดูอย่างไม่เป็นทางการตั้งแต่ยังเป็นทารกจากญาติห่างๆของเลยาและโสมาตราโดยไม่มีเอกสารทางกฎหมายใด ฮ่าฮ่า เด็กชายคนนี้เติบโตขึ้นมาโดยไม่เคยรู้ความจริงและตอนนี้ไม่มีใครเหลืออยู่เพื่อจะบอกความจริงแก่เขา คดีทั้งหมดซึ่งถูกสื่อระดับประเทศนำเสนออย่างกว้างขวางกำลังกลายเป็นปริศนาทางจิตวิทยาและสังคมที่ซับซ้อน อะไรที่ผลักดันให้เลยาทำแบบนี้มันเป็นความกลัวการถูกปฏิเสธหรือความอับอาย หรือว่าเธอได้วางแผนการหลบหนีนี้มาตั้งนานแล้วก่อนที่อาเมนจะค้นพบความจริง เมื่อการขุดค้นประวัติของเธอถูกเปิดเผยมากขึ้นตำรวจเริ่มสืบหาจากฟอรัมออนไลน์และกลุ่มลับที่เลยาเคยแชร์ส่วนหนึ่งของชีวิตเธอภายใต้ชื่อผู้ใช้งานนิรนาม ในโพสต์หนึ่งเมื่อ3 ปีก่อนเธอเขียนไว้ว่าบางครั้งฉันก็อยากจะหายตัวไป ฉันเหนื่อยกับการแสร้งทำทุกวันแต่ฉันต้องทำต่อไปเพื่อเขาเขาห้ามรู้เด็ดขาด ความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ภายใต้ชั้นของความลับตอนนี้ได้ถูกเปิดเผยแล้วแต่เลยาเองยังคงหายตัวไป เธอจะหนีต่อไปตลอดชีวิตหรือไม่หรือว่าน้ำหนักของการกระทำของเธอจะผลักดันให้เธอยอมจำนนในที่สุด คำถามนี้กำลังจะได้รับคำตอบในไม่ช้า มันผ่านมาแล้ว 13 วันนับตั้งแต่การฆาตกรรมของอาเมนซานโตโซ และเลียมมารีนาหรือริโอดาริน ยังคงหลบหนีแต่ตำรวจได้เริ่มปิดล้อมวงแหวนการค้นหาเข้าใกล้มากขึ้นทุกที หลักฐานทุกชิ้นร่องรอยทุกอย่างที่เธอทิ้งไว้เบื้องหลังกำลังวาดภาพที่ชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของเธอ เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเธอไม่มีแผนการที่ชัดเจนในการหลบหนีและความสิ้นหวังจะผลักดันให้เธอทำพลาดในไม่ช้า ความผิดพลาดนั้นเกิดขึ้นเมื่อเธอพยายามติดต่อเพื่อนเก่า ชื่อของเธอคือเมลาตาหญิงสาวที่เลยาเคยสนิทสนมในช่วงปีแรกๆที่จาการ์ตานานก่อนที่เธอจะแต่งงาน เมลาตารู้เรื่องอดีตของเลยาแต่ไม่ได้ติดต่อกันมาหลายปีแล้ว ในคืนของวันที่ 14 เมลาตายได้รับข้อความลึกลับจากเบอร์ที่ไม่คุ้นเคย ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเขา ฉันเหนื่อยแล้ว ขอฉันเจอริสกี้สักครั้งได้ไหม เมลาตายตกใจและรีบโทรแจ้งตำรวจทันที ด้วยความร่วมมือจากเธอเจ้าหน้าที่ได้ติดตามตำแหน่งโทรศัพท์ไปยังหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆบนชายฝั่งในปังกันดารันชวาตะวันตก เช้าวันรุ่งขึ้นหน่วยปฏิบัติการพิเศษได้เคลื่อนกำลังไปยังพื้นที่แต่งกายด้วยชุดธรรมดาเพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนก พวกเขาค้นหาพื้นที่อย่างรอบคอบประสานงานกับชาวประมงในท้องถิ่นและเจ้าของบ้านพักริมทะเล จากนั้นในห้องเช่าเล็กๆหลังร้านขายอาหารทะเลพวกเขาพบเธอ เลยานั่งอยู่บนพื้นเท้าเปล่าหลังพิงกำแพงดวงตาเธอดูว่างเปล่าและเธอไม่ขัดขืนใด ฮ่าฮ่า ข้างๆเธอมีเพียงกระเป๋าเดินทางใบเล็ก และรูปถ่ายของริสกี้ที่ถูกซ่อนอยู่ในกระเป๋าสตางค์เก่าขาด ฮ่าฮ่า เธอไม่พูดอะไรเลยสารวัตรเดมาผู้เป็นส่วนหนึ่งของทีมจับกุมกล่าว เธอเพียงแค่จ้องมองพวกเราและพยักหน้าเหมือนว่าเธอกำลังรอให้มันเกิดขึ้น ที่สถานีตำรวจเลยาถูกตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการในข้อหาฆาตกรรมระดับหนึ่งการปลอมแปลงตัวตนและการปลอมแปลงเอกสารทางกฎหมาย ระหว่างการสอบสวนเธอเงียบเกือบตลอดเวลาแต่เมื่อถูกถามตรงๆเกี่ยวกับช่วงเวลาที่เกิดเหตุฆาตกรรมในที่สุดเธอก็พูดออกมา เขามองฉันเหมือนฉันเป็นคนแปลกหน้าฉันขอร้องให้เขาฟังแต่เขาบอกว่าฉันทำลายทุกอย่างฉันไม่ได้วางแผนมันฉันแค่ขาดสติไปชั่วขณะ เจ้าหน้าที่สืบสวนเชื่อว่าอาเมนเผชิญหน้ากับเธอหลังจากปฏิปต่อความจริงได้การโต้เถียงเกิดขึ้นอารมณ์พุ่งสูงขึ้น และในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและความโกรธเลยาแทงเขา มันไม่ใช่การวางแผนล่วงหน้าแต่เป็นการกระทำที่โหดร้าย ข่าวการจับกุมแพร่กระจายอย่างรวดเร็วสื่อระดับชาติพากันไปปักหลักอยู่หน้าสำนักงานตำรวจความคิดเห็นของสาธารณชนถูกแบ่งออกอย่างชัดเจนบางคนมองว่าเลยาเป็นฆาตกรเลือดเย็นในขณะที่บางคนเห็นใจเธอว่าเป็นคนที่จิตใจแตกสลายจากความกลัวความรู้สึกผิดและการใช้ชีวิตบนคำลวงมาหลายปี ที่จาการ์ตาริสกี้ถูกนำตัวเข้าสู่การดูแลของหน่วยงานสังคมสงเคราะห์ เด็กชายวัย9 ขวบคนนี้ได้สูญเสียพ่อและแม่ไปในเวลาเพียง1 สัปดาห์ เจ้าหน้าที่กล่าวว่าเขาจะได้รับการบำบัดทางจิตใจและถูกจัดให้อยู่ในการดูแลชั่วคราวระหว่างที่กระบวนการทางกฎหมายเกี่ยวกับการรับเลี้ยงบุตรของเขากำลังถูกตรวจสอบ เลยาถูกส่งตัวไปยังสถานกักกันเพื่อรอการพิจารณาคดี ระหว่างการสัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายกับเจ้าหน้าที่สืบสวน เธอได้ทำคำขอครั้งสุดท้าย ได้โปรดบอกเขาด้วยว่าฉันรักเขา แม้มันจะถูกสร้างขึ้นบนคำลวงทั้งหมดแต่ฉันก็รักเขาจริงๆ คำพูดนั้นถูกถ่ายทอดผ่านสื่อต่างๆและสะท้อนกล้องผ่านนักข่าวกลายเป็นหนึ่งในประโยคที่น่าหวาดหวั่นที่สุดของคดีนี้ การจับกุมครั้งนี้ถือเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องราวที่โศกเศร้าและซับซ้อนลึกซึ้ง ครอบครัวที่พังทลายการเปิดเผยตัวตนที่ซ่อนอยู่และเด็กน้อยที่ถูกทิ้งไว้ท่ามกลางซากปรักหักพังของความลับที่ไม่เคยควรถูกเปิดเผย แต่กระบวนการทางกฎหมายยังไม่สิ้นสุด ทั้งประเทศต่างรอคอยที่จะได้เห็นว่าความยุติธรรมจะมีหน้าตาเป็นเช่นไรสำหรับอาชญากรรมที่เกิดขึ้นจากความรักความกลัวและการหลอกลวง การพิจารณาคดีของเลียมารีนาหรือชื่อทางกฎหมายริโอดาริน เริ่มต้นขึ้น3 เดือนหลังจากการจับกุม บรรยากาศในห้องพิจารณาคดีตึงเครียดตั้งแต่วันแรก ผู้สื่อข่าวเข้ามาจับจองทุกที่นั่งที่มีอยู่และฝูงชนรวมตัวกันอยู่ด้านนอกศาลที่จาการ์ตาถือป้ายและตะโกนเรียกร้องความยุติธรรม ฝ่ายโจทก์กล่าวหาเธอว่าเป็นฆาตกรเลือดเย็นในขณะที่ฝ่ายจำเลยพยายามวาดภาพว่าเธอเป็นหญิงสาวที่จิตใจและอารมณ์ไม่มั่นคงถูกผลักดันไปจนถึงขอบเวจากการต้องปิดบังตัวตนของเธอมานานหลายปี เลยาปรากฏตัวในศาลอย่างสงบนิ่งสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวเรียบๆกับกางเกงสีดำ เธอพูดน้อยมาก แต่เมื่อเธอพูดคำพูดของเธอก็ชัดเจนและรอบคอบ ฉันไม่เคยต้องการให้มันเป็นแบบนี้ ฉันแค่ต้องการชีวิตที่ธรรมดา ต้องการครอบครัวแต่ฉันไม่สามารถหนีจากตัวตนของฉันได้ และสุดท้ายฉันก็สูญเสียทุกอย่าง ฝ่ายโจทก์นำเสนอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่หนักแน่น มีดครัวที่เปื้อนเลือดลายนิ้วมือและ DNA ใต้เล็บของอาเมนทั้งหมด ชี้ไปที่เลยาอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่กระทบใจคณะลูกขุนมากที่สุดคือคำให้การที่เต็มไปด้วยอารมณ์จากครอบครัวของอาเมน ว่าน้องสาวของอาเมนขึ้นให้การทั้งน้ำตาและพูดว่า เธอโกหกเขามาตลอด10 ปี โกหกพวกเราทุกคน และเมื่อเขารู้ความจริง เธอก็ไม่ยอมรับมัน เธอฆ่าเขานั่นไม่ใช่การป้องกันตัว แต่มันคือการปิดปากคนที่เห็นความจริงในตัวเธอ ฝ่ายจำเลยพยายามอ้างถึงอาการวิกลจริตชั่วคราวและความเครียดทางอารมณ์ พวกเขานำจิตแพทย์มาเป็นพยานยืนยันว่าเลยามีภาวะความทุกข์จากการเป็นคนข้ามเพศที่รุนแรง ความเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนใจและภาวะซึมเศร้า ฝ่ายจำเลยอ้างว่าการใช้ชีวิตภายใต้การหลอกลวงเป็นเวลาหลายปีทำให้สภาพจิตใจของเธอแตกสลายจากความเป็นจริงแต่ผู้พิพากษาและคณะลูกขุนไม่ยอมรับว่านั่นเป็นเหตุผลที่เพียงพอสำหรับการฆาตกรรม หลังจากการให้ปากคำและการสอบสวนที่เข้มข้นนานถึง2 สัปดาห์คณะลูกขุนได้มีมติเป็นเอกฉันท์ มีความผิด เลยาถูกตัดสินจำคุก 20 ปีในข้อหาฆาตกรรมระดับ 2 อีก 5 ปีในข้อหาปลอมแปลงตัวตน และอีก 3 ปีในข้อหาปลอมแปลงเอกสารการรับเลี้ยงบุตร โทษทั้งหมดจะถูกดำเนินการพร้อมกัน บรรยากาศในห้องพิจารณาคดีเงียบสงัดขณะที่ผู้พิพากษาอ่านคำตัดสินครั้งสุดท้าย เลยานั่งนิ่งไม่ร้องไห้ ปฏิกิริยาจากสาธารณชนแตกออกเป็นสองฝ่าย บางคนรู้สึกว่ายุติธรรมได้ถูกทำให้เกิดขึ้นแล้ว ในขณะที่คนอื่นๆ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สนับสนุน LGBTQ กลับมองว่าคดีนี้สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวในสังคมที่ลึกซึ้งกว่าการขาดการสนับสนุนการคุ้มครองและพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับคนอย่างเลยา พวกเขาตั้งคำถามที่ยากลำบาก โศกนาฏกรรมนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่หากเลยาสามารถใช้ชีวิตอย่างเปิดเผยได้ หากอาเมนไม่แสดงความรุนแรงหรือรังเกียจเมื่อได้รู้ความจริงของเธอ ในขณะเดียวกันริสกี้เด็กชายวัย9 ขวบที่เคยเรียกเลยาว่าแม่มาตั้งแต่เริ่มพูดได้ยังคงอยู่ในความดูแลของหน่วยงานคุ้มครองเด็ก ญาติของอาเมนหลายคนออกมาร้องขอสิทธิ์ในการอุปการะเลี้ยงดูเขาแต่คดีการรับเลี้ยงนั้นมีความซับซ้อนทางกฎหมาย เนื่องจากเอกสารการรับเลี้ยงที่ถูกปลอมแปลง ที่ปรึกษาครอบครัวที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลริสกี้รายงานว่าเด็กชายเงียบขรึมเก็บตัวและสับสน เขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เพียงชั่วข้ามคืนเขาสูญเสียทั้งพ่อและแม่ เขาวาดภาพบ้านที่ไม่มีหน้าต่าง คดีนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศนานหลายเดือนเกิดการถกเถียงในรายการทอล์กโชว์การแสดงความคิดเห็นในสื่อสังคมออนไลน์ มีการวางแผนสร้างสารคดีพอดแคสต์หลายรายการแยกแยะทุกช่วงของการพิจารณาคดี แต่ในท้ายที่สุดนอกเหนือจากการถกเถียงในที่สาธารณะและการวิพากษ์วิจารณ์ทางศีลธรรม ความจริงหนึ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้ยังคงอยู่ ชายคนหนึ่งเสียชีวิต หญิงคนหนึ่งต้องถูกจำคุก และเด็กคนหนึ่งได้สูญเสียครอบครัวเพียงหนึ่งเดียวที่เขาเคยรู้จักไปตลอดกาล